สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำตัวยาฆ่าเชื้อรานะครับ ยาฆ่าเชื้อราที่ผมใช้อยู่นะ ที่ผมใช้อยู่มีด้วยกัน3ตัวนะครับ3ตัวยานะ ทีนี้เบื้องต้นเราจะมาพูดถึงโรคเชื้อราของทุเรียนก่อนนะครับ เชื้อราของทุเรียนเนี่ย เป็นสาเหตุให้ทุเรียนเล็กเนี่ยตายได้มากที่สุดนะครับเพราะเป็นโรคเชื้อรานะ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คือแมลงอ่ะเขาจะไปทำลายแค่ใบแค่กิ่งแค่ก้านนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมาใหม่ได้นะ แต่ตัวเชื้อราเนี่ยเขาจะเข้าไปทำลายเซลล์ของพืชเลยนะครับ มันจะทำให้ เขาทิ้งใบทั้งต้นเลย หรืออาจจะ ก้านแห้งนะครับ ก้านแห้งกิ่งแห้ง หรือเป็นแผลที่ลำต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายทุเรียนก็ตายในที่สุดนะครับ เป็นสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนเล็กตาย ที่สุดแล้วนะครับ มากที่สุดแล้วนะ คือแล้วก็เชื้อราพวกนี้มันสามารถสร้างสปอร์แล้วก็ ไปกับอากาศไปกับน้ำได้นะครับ หรือไปกับ อุปกรณ์ทางการเกษตรของเรานะครับไปกับอุปกรณ์การเกษตรของเราได้นะ อย่างเช่นพวกกรรไกรตัดกิ่งพวกนี้มันก็สามารถติดเชื้อราไปด้วยได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเอากรรไกรตัดกิ่งเนี่ยไปตัดกิ่งที่มันมีเชื้อราอยู่นะ ผมแนะนำนะครับ ก็คือใช้พวกแอลกอฮอล์ก็ได้นะ แอลกอฮอล์ล้างมือนี่แหละ ฉีดไปที่ ตัว กรรไกรตัดกิ่งเรานะครับ หรือว่าจะเอาพวกยาฆ่าเชื้อราที่เรามีอยู่ก็ได้นะครับ อย่าง copper ก็ได้นะครับ copper hydroxide หรือพวกเมทาเล็กซิลก็ได้นะครับ ผสมใส่ไอตัวขวดสเปรย์แล้วก็ เวลาไปตัดต้นหนึ่งตัดเสร็จต้นหนึ่งก็ ฉีดมันซะนะครับ เพื่อไม่ให้ไอเชื้อราพวกนี้มันติดที่กรรไกรตัดกิ่งเราหรือมีดตัดกิ่งของเราไป ยังต้นอื่นนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ไปได้ทั้งทางอากาศทั้งทางน้ำทางลมอะไรเขาก็ไปได้อยู่แล้วนะครับ เชื้อรานะ นี่ของผมเองเนี่ย ผมก็เจอนะ ผมเจอ มีเจอตัว ใบจุดสาหร่ายนะครับ ใบจุดสาหร่ายนะครับ ใบสนิมพวกนี้นะครับ ที่ผมเจออยู่ที่แปลงของผมนะ แต่ไฟท็อปเนี่ยยังไม่เจอนะครับ อาจจะเคยมีนะ อาจจะเคยมีอยู่ต้นหนึ่งก็คือต้นที่ผมทดลองปลูกเป็นชุดเลขเลยอ่ะ แล้วเขาไม่โตครับตอนนั้นอาจจะติดไฟท็อปนะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะหายแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่แผลมันไม่มีน้ำเยิ้มแล้ว แล้วก็แผลมันก็แห้งไปแล้วนะ ทีนี้ก็ต้องมาดูแลต้นอื่นนะครับ อย่างที่ผมบอกผมเคยทำคลิปสำรวจแปลงของเรานะสำรวจทุเรียนของเราไปนะครับ ก็คือเดินเข้าไปดูตามกงตามกิ่งอะไรนะครับ เพราะว่าเชื้อราที่ผมเจอที่แปลงของผมอ่ะส่วนมากเขาจะอยู่ตาม กิ่งนะครับ ที่ติดกับลำต้นอย่างนี้นะเขาจะเกิดอยู่แถวๆนี้ แถวๆกิ่ง ที่ติดลำต้นนะครับ ที่ผมเจอนะ เพราะฉะนั้น ควรไปสำรวจของท่านด้วยนะครับ มันจะเป็น ไอตัวใบจุไอตัวโรคเชื้อราพวกนี้นะครับ มันจะเป็น จุด เป็นขุยๆสีส้มๆนะที่ผมเจอนะเป็นขุยๆสีส้มๆมันจะขึ้นที่ลำต้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เขาจะลุกลามไปที่ใบนะครับ ไปที่ใบ ใบมันก็จะเป็นจุดๆนะครับ เป็นขุยๆสีส้มๆเหมือนกันนะครับ มันจะมีอยู่2ชนิดนะ ใบจุดสาหร่ายกับใบจุดสนิมนะครับ ถ้าใบจุดสนิมเนี่ยคือมันจะกินใบมันจะถ้าเป็นใบจุดสาหร่ายอ่ะเหมือนใบมันจะ ทะลุไปเลยนะครับ ไอ้ใบจุดสนิมนะใบมันจะเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลนะครับ สีส้มๆแล้วมันก็จะทะลุไปเลยนะ แต่ถ้าเป็นใบจุดสาหร่ายเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นขุยๆสีส้มๆครับ เหมือนมันจะนูนขึ้นมาจากใบอ่ะเป็นจุดๆนะครับ อันนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าเชื้อรานะครับ เป็นสาเหตุให้ทุเรียนตายเยอะที่สุดนะครับ ทีนี้ มาถึงยานะครับ มาถึงยาที่ผมใช้นะ ยาที่ผมใช้เนี่ย ยาเชื้อราก็ผมก็จะใช้ ไม่ซ้ำกลุ่มกันเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เคยพูดไปนะว่า กลุ่มยามันจะระบุที่ภาชนะที่เราไปซื้อนะครับเขาจะเขียนบอกไว้เลยนะครับ ว่าเป็นกลุ่ม M1 กลุ่ม 3 กลุ่ม 4 อะไรประมาณนั้นนะครับ อย่างตัวเลขเลยก็คือเมทาเล็กซิลนะ ตัวเมทาเล็กซิลเนี่ยเป็นกลุ่ม 4 นะครับ ซึ่งเมทาเล็กซิลจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่านะครับ เชื้อต้นตัวนี้ก็คือเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านะ ไฟทอปเทอร่าเมทาเล็กซิลนะครับ แต่จากข้อมูลที่ทราบมาคือเมทาเล็กซิลเนี่ย มันใช้ซ้ำแล้วมันจะเกิดอาการดื้อยาได้นะครับ พวกเชื้อไฟท็อปอ่ะมันจะดื้อยาได้ง่ายนะครับ ผมก็เลยเอามาใช้ในเป็นยาทาแผลที่ผมเคยทำคลิปไปนะ ก็คือใช้เมทาเล็กซิลนี่แหละ สมมุติว่าเราตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทาแผลตัวเมทาเล็กซิลไปครับ เป็นยาทาแผลไปนะครับ เสร็จแล้ว ตัวเมทาเล็กซิลเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ทั้ง ฉีดพ่น ทางใบนะครับฉีดพ่นทางใบ ป้ายที่ลำต้นนะ ป้ายแผลนะครับ ทาแผลหรือฉีดพ่นทางดินก็ได้นะ เป็นตัวกำจัดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ หรือเชื้อไฟทอปเทอร่านั่นเองนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วนะ ที่ทำคลิปแยกเป็นของเมทาเล็กซิลโดยเฉพาะเลยไอตัวคลิปยาทาแผลก็ลองเข้าไปชมได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเฮกซะโคนาโซนนะเฮกซะโคนาโซนเนี่ยเป็นกลุ่ม 3นะครับเฮกซะโคนาโซนเนี่ย จะเป็นลัก ฆ่าเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคใบติด ใบไหม้พวกนี้นะครับ ใบติดใบไหม้นะ ใบติดใบไหม้ก็คือใบมันจะเป็นแห้งๆครับ ปลายใบมันจะแห้งๆอ่ะโรคใบติดอ่ะมันเป็นเชื้อราเหมือนกันนะครับ มันเป็นเชื้อราเหมือนกันเข้าทำลายที่ใบนะ มันจะอาการมันจะคล้ายๆขาดน้ำนะครับ มันจะเป็น ใบมันจะแห้ง แต่ว่าโรคใบติดใบไหม้เนี่ยคือมันจะลุกลามนะครับ มันจะไม่เป็นที่ใบเดียวอย่างถ้าเป็น ขาดน้ำหรือ น้ำน้อยอ่ะส่วนมากอ่ะมันจะเป็นแค่ปลายใบนะครับ มันจะเป็นแค่ปลายใบนะ แต่ถ้าโรคใบติดใบไหม้เนี่ยมันจะลามครับ มันจะลุกลามแบบใบอ่อนใบแก่เป็นหมดนะครับ เป็นทั้งกิ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะเป็นเฮกซะโคนาโซลนะครับ ก็ การใช้งานเขาก็มีระบุอยู่ตามขวดอยู่แล้วนะครับ ก็ควรใช้ให้มัน เท่ากับที่เขาระบุมานะ ไม่ต้องแบบเยอะเกินอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ใส่เยอะครับ ก็คือใส่ปริมาณตามที่เขากำหนดเลยครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว copper นะ copper อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น copper oxychloride นะครับ ตัวนี้เป็นกลุ่ม M1 นะสามตัวจะไม่ซ้ำกันนะเมทาเล็กซิลจะเป็นกลุ่ม 4 นะครับเฮกซะโคนาโซลเนี่ยกลุ่ม 3 แล้วก็ copper oxychloride เนี่ยจะเป็นกลุ่ม M1 copper oxychloride เนี่ยที่ผมเอามาใช้เนี่ยคือ เน้นเลยนะครับ เป็นเชื้อราที่เป็น ทำให้เป็นโรค ใบจุดสาหร่ายนะครับใบจุดสาหร่าย พวกราสนิมใบจุดสนิมพวกเนี้ย ใช้ copper oxychloride นะครับในการกำจัดนะอย่างของผมเนี่ย ผมก็ไปเจอไอตัวโรคเชื้อราใบจุดสาหร่ายนะส่วนผมที่ผมเจอเยอะคือใบจุดสาหร่ายนะครับเขาจะขึ้นเป็นจุดๆสีส้มๆนะ เป็นขุยๆนูนๆขึ้นมานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปให้ชมก็มีอยู่นะตัวนั้นนะผมจะใช้ copper นะครับ ฉีดนะครับ แต่ว่าการ ฉีดยา ฆ่าเชื้อราของผมเนี่ยผม จะห่างนะครับผมจะห่างเยอะนะอย่างถ้าเขากำหนด7 ถึง 10 วันอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณสัก15 วันฉีดครั้งหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ผมจะไม่ใช้ซ้ำๆกันนะ ผมจะสลับกันด้วยนะครับ ก็เหมือนกับยาฆ่าแมลงนะ ก็คอยสลับกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ไอตัว เชื้อราก็ดื้อยาได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นไฟทอปเทอร่าเนี่ยเป็นเชื้อราที่ค่อนข้างที่จะดื้อยานะครับ แล้วก็อีกอย่างคือราชมพูนะ ราชมพูหรือว่าตัวเชื้อฟิวซาเรียมนะครับราชมพูนะตัวนี้ก็ copper ใช้ copper ได้เหมือนกันนะตัวราชมพูอ่ะแต่ในสวนในแปลงผมยังไม่เจอนะครับ ตัวราชมพูนะ แต่คิดว่า รากเน่าโคนเน่าก็ยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นนะครับ อาจจะเคยมี มาก่อนหน้านี้แล้วผมมาใช้ยาฆ่าเชื้อราเคมีตัวนี้มันก็หายไปอ่ะอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้สำรวจต้นทุเรียนของผมลึกขนาดนี้นะครับพอมาเจอช่วงหน้าฝนนี่แหละครับช่วงหน้าฝนความชื้นมันเยอะก็เลยมาเจอเชื้อรานะครับ พอเจอเชื้อราปั๊บก็ต้องหมั่นสำรวจต้นของเรานะครับ ก็มีการแนะนำนะครับก็คือ3ตัวนี้นะที่ผมใช้นะครับ สำหรับยาฆ่าเชื้อรานะยาฆ่าเชื้อราก็อย่างที่บอกนะมันดื้อยาได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับยาฆ่าแมลงนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราไปซื้อยาเนี่ย ก็ควรที่จะมีหลายๆกลุ่มยานะเพื่อที่จะเอามาสลับกันบ้างนะครับเอามาสลับกันบ้างเน้นของผมเลยเนี่ยผมจะเน้น ตัวเชื้อโรคที่เราเจอบ่อยสุดอ่ะ ให้เราฉีดตัวนั้นอ่ะบ่อยที่สุดนะครับส่วนตัวอื่นก็เอามาสลับกันนะครับเอาเป็นสลับกันอย่างของผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเจอโรคพวกใบจุดสนิม ใบจุดสาหร่ายเยอะนะครับผมก็จะเน้นไอตัวเฮกซะโคนาโซนเนี่ยเป็นหลักนะก็คือผมจะฉีดทุกๆประมาณ10วัน15วันเนี่ยผมจะฉีดทุกเฮกซะโคนาโซนเป็นหลักนะครับ1ครั้ง2ครั้งแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็น copper ครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาใช้เฮกซะโคนาโซนหรืออาจจะใช้เมทาเล็กซิลอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็สลับกันไปนะแต่เชื้อ เราเจอ โรคอะไรเยอะที่สุดนะครับที่มาจากเชื้อรานะเราเจอโรคอะไรเยอะที่สุดก็ให้เน้นตัวนั้น ให้ใช้ประจำบ่อยๆได้ครับแต่ว่าตัวอื่นก็คือต้องเอามาสลับกันบ้างนะเดี๋ยวมันจะเกิดการดื้อยานะครับโอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมครับ